เชื่อไหมว่าแบบตอนที่ไปแบบ survey หรือไปถามอะจะมีฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์นั้นทุกคนแบบว้าวอยากใช้มากอะไรเงี้ยพี่ก็ develop ออกมาเลยปุ๊บ ไม่มีคนใช้เลย <laughs> ไม่มีคนใช้ จริงๆแล้วการหา product market fit อะจริงๆบางทีเราคิดว่ามัน fit แล้ว หรือมันน่าจะพอได้แล้วอะเฮ้ยจริงๆแม่งยังห่างไกลมาก ตอนแรกทำไปเฮ้ยก็ดีเนาะสักพักหนึ่งเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 อะไรอย่างเงี้ย retention rate มันเริ่มตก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 เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปคุยอีกว่าแบบเออทำไมอะไรเงี้ยสรุปว่าเฮ้ยอันเนี้ยแม่ง pivot ตั้งแต่แบบ value prop เลยอะ แปลว่าอะไรว่าอ๋อทำใหม่แหละ ทำใหม่ ถ้า pivot ตั้งแต่ value prop ก็คือทำใหม่ ตั้งแต่เด็กอะพี่ก็คิดว่าวันหนึ่งเราอยากทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วอะก็เลยได้มาตั้งแบบโรงคัดตัดแต่งเล็กๆที่ตลาดไทยกับเพื่อนอะไรเงี้ยพอทำไปทำมานั่นแหละอันนั้นเป็นจุดเกิดของไอเดีย Freshket ที่เราได้เห็นแบบ ecosystem แล้วก็ opportunity ต่างๆที่ตลาดไทย เจอ pain point กับตัวเองก่อนว่าแบบงานเนี้ยมันแบบ labor intensive มากเลย <laughs> คือแบบอุ้ยเหนื่อยจังเลยแล้วทำงานกลางคืนตลอดเวลาเอ๊ะแบบถ้าจะใหญ่กว่านี้ต้องทำยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยมองนอกจากโรงคัดแต่งของเราเองมอง ecosystem ของตลาดเองพี่รู้สึกว่า food supply chain เนี่ยมันยุ่งเหยิงเนาะแม่ค้าแต่ละคนก็มีลูกค้าของตัวเองมีรถของตัวเองขนไปส่งด้วยตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือพี่ก็เลยรู้สึกว่าตัวภาพใหญ่เองในมุมของ ecosystem อ่ะมันยังไม่มีประสิทธิภาพแล้วในขณะเดียวกันพี่ก็เจอโอกาสด้วยเนาะด้วยความที่แบบทำงานกลางคืนโรงคัดแต่งคือทำงานกลางคืนเพื่อเสิร์ฟร้านอาหารเหมือนกันเนาะตอนนั้น small to medium size แบบเสิร์ฟตอนเช้าเงี้ยพี่อยู่ที่นั่นเกือบ 24 ชั่วโมงอะไรเงี้ยบางทีก็เหงานะแบบออกมานั่งหน้าโรงคัดแต่งของตัวเองแต่ว่าเจอ opportunity ในความเหงานั้นก็คือเฮ้ยตลาดอะไรวะเนี่ยมี transaction 24 ชั่วโมงแล้วพี่ก็นั่ง observe ว่าแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันมีประเภทของรถที่วิ่งไม่เหมือนกันแปลว่าโห market size เนี่ยต้องใหญ่มากๆก็เลยเห็นเป็น opportunity ละกันบวกกับ pain point ที่มันเจอละกันพี่ก็เลยอยากที่จะแก้มัน ก็เลยคิดเป็นเหมือนแบบ problem solution นะว่าถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้ solution มันควรเป็นแบบไหนนะก็ไม่อยากมโนไปเองเนาะพี่ก็ต้องไปคุยก่อนว่าลูกค้าของเราเป็นใครเราจะ solve pain ให้กับใครแล้วก็ออกไปคุยแบบออกไปคุยเยอะมากว่าแบบเฮ้ย solution แบบนี้ buy ไหมทั้งในฝั่งของ supplier แล้วก็ restaurant ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็ buy แต่อันนั้นก็คือแบบ sample size มันแบบ 30-50 แล้วเราก็เลยทำมาเป็นแบบ solution ตอนแรกเป็น marketplace เลยเพราะช่วงนั้นฮิตไอ้นี่ไง light asset ก็คือการ match ระหว่างแบบ supplier กับ restaurant อ่ะให้มาเจอกัน แล้วเราก็ develop workflow ให้การทำงานของ restaurant กับ supplier อ่ะ efficient ที่สุด แล้วก็เข้า accelerator เพื่อไป validate อีก layer หนึ่งว่าแล้วคนที่เคยเห็น business แบบนี้หรือว่า solution แบบเนี้ยนอกจากประเทศเราเขาเห็นในประเทศอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีมุมมองยังไงบ้าง ก็เลยเป็นการ validate 2 step ณตอนนั้น Product แรกที่คลอดออกมามันก็คือเป็นไปตาม solution เนาะ มันก็คือการ build marketplace นั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นวิธีการของพี่คือง่ายแต่ว่าได้ผลละกัน พี่ก็ develop landing page มาอันหนึ่ง แล้วก็บอก key point เนาะว่า benefit คืออะไร how it works แล้วก็ให้ทั้งฝั่ง supplier แล้วก็ restaurant อะเข้ามา register ภายในแบบ 2 วัน supplier เข้ามา register แบบ 500 restaurant แบบ 200-300 อะไรอย่างเงี้ย อันนึงมันก็เป็นการ validate อีกเหมือนกันว่า เฮ้ย solution ของ you อะมัน fit นะ หลังจากนั้นพี่โทรทุกรายอะ เพื่อที่จะแบบไป interview แบบสั้นๆอะไรเงี้ยว่าทำไมถึงสนใจในการแบบ insight อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามา develop เป็นแบบ feature หรือตัว product จริงๆ ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่อยาก develop บนเว็บไซต์ก่อน ซึ่งพอ develop ไปปุ๊บ เชื่อไหมว่าแบบตอนที่ไปแบบ survey หรือไปถามอะ even แค่แบบ MVP feature จะมีฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์นั้นทุกคนแบบว้าวอยากใช้มากอะไรเงี้ย พี่ก็ develop ออกมาเลยปุ๊บ ไม่มีคนใช้เลย ไม่มีคนใช้ เพราะว่าพี่อย่าลืมไป2อย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่พี่ไปถามอะคนที่มา register ส่วนใหญ่เป็น owner แต่คนที่ใช้อะเขาคือคนที่ครัว คนตัดสินใจกับ user คนละคนกันอุ๊ย baby มาก ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องแล้วก็เว็บไซต์เนอะมันต้องใช้แล็ปท็อปใช่ป่ะ มันไม่มีทางหรอก คนที่ครัวเขาจะเอาแล็ปท็อปไปที่ครัวแล้วนั่งเปิดอะ <laughs> มันไม่มีทาง เออว่ะ ตอนนั้นก็ต้องบอกว่า develop MVP ของพี่อะด้วยความที่พี่ไม่ได้มี tech background เลย แล้วตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้รู้จักจริงๆนะว่า MVP คืออะไร ในมุมพี่นี่คือ MVP แล้ว คือน้อยแล้ว แต่ว่ามีประมาณแบบเกือบ10 ฟีเจอร์อะ developer ก็พยายามแบบดึงแขนเสื้อเนาะว่า ไม่ MVP หรอก ลดกว่านี้ได้ไหมเพราะมันไม่ได้จริงๆ ของมันต้องใช้ ของมันต้องมี คุยมาแล้ว สรุปออกมา 10 ฟีเจอร์เลย ไม่มีคนใช้ คราวนี้เชื่อแล้ว <laughs> เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ออกไปคุยใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบอะไรที่มัน work อะไรที่มันไม่ work ค่ะ แล้วก็เริ่ม develop MVP จริงๆเนาะ มัน just แบบ one or two features หรือมันมีวิธีการ validate ที่ไม่จำเป็นต้อง develop feature ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย พี่เริ่ม develop application ออกมาแทนแบบเว็บไซต์พอรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ใช้เนี่ยเขา friendly กับแบบ mobile มากกว่าเวลาเข้าครัวหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ develop feature แบบ reorder อะไรเงี้ยที่มันแบบสั่งซื้อซ้ำง่ายๆ ในมุมของ problem solution น่ะมันเหมือนมันจะ fit เนาะในเชิงของ feature base แต่ว่าพอทำไปเนี่ยเราเริ่มมี metric ที่ชี้วัดอย่างสำคัญละกันอย่างของพี่เป็น B2B อ่ะตัวหนึ่งที่พี่ชี้วัดเป็น key metrics อ่ะคือ retention rate ตอนแรกทำไปเฮ้ยก็ดีเนาะสักพักหนึ่งเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 อะไรเงี้ย retention rate มันเริ่มตก เราก็ตกแบบตกตกตกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยต้องไปหาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยทำไม retention rate มันถึงตก ก็เลยไปคุยอีกว่าแบบเออทำไมอะไรเงี้ยสรุปว่าเจ้าของร้านอาหารก็บอกว่าจริง ๆ แล้วแบบเขายุ่งนะ มะเขือเทศอ่ะมันคือมะเขือเทศแหละ เขาไม่ต้องการซื้อมะเขือเทศท้อจาก 10ซัพพลายเออร์อะเขายุ่งด้วยไม่มีเวลาเลือกด้วย ขอแบบเจ้าเดียวเลยได้ไหมที่คุณเลือกมาแล้วอะว่าราคามันดีและคุณภาพมันดีอะเออแล้วคุณแบบมาส่งให้มันแบบตรงเวลาแค่นั้นเอง เราก็เลยบอกเฮ้ยอันเนี้ยแม่ง pivot ตั้งแต่แบบ value prop เลยอะแปลว่าอะไรว่าอ๋อทำใหม่แหละ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าทำใหม่ด้วยนะ เป็นคนลุยๆไงก็คิดว่า อ๋อเหรอ อ้าว นั้นมันต้องมีว่ะ ก็เลยโอเค Pivot เลยมาตีโจทย์ว่า อ๋อ อยากได้ของที่มันแบบราคา reasonable คุณภาพเลือกมาแล้ว แล้วก็เป็นของสดต้องส่งให้ตรงเวลา เพราะว่าตอนนั้นเองตอนเราใช้แบบ marketplace อย่างเงี้ยทำให้หลายๆเขาก็ต้องไปส่งเองใช่ไหม service level อ่ะมันยังไม่ได้กับร้านอาหารจริงๆ ที่จะแบบสามารถ fix เวลาได้แล้วไปส่งเวลาได้ตามนั้นจริง ๆ มันก็เลยเป็น 3 อย่างที่เราต้องเอามาตีโจทย์ คิด pop up ขึ้นมาเลยอ๋อ นั้นเราต้องเป็นคนแบบรวบรวมเองแหละ ต้องมีแบบ DC แหละ มันถึงจะซื้อมาเป็นเบาได้เนาะ คัดคุณภาพได้เนาะ โอเค ถ้างั้นก็คิดขึ้นมาเล่นๆอ๋อ ต้องมี DC เอง เหมือนมี warehouse เองสองวิถ้าจะให้ส่งตรงเวลาด้วยเราคงต้องมีโลจิสติกด้วย ก็เลยแบบ turn แบบพื้นที่ข้างบ้านอะไรเงี้ย ก่อขึ้นมาแบบเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อเอาแบบมาลองเล่นเป็น warehouse อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเฮ้ยสนุกดีอะไรเงี้ย โลจิสติกก็ลองแบบแค่ไม่กี่คันเงี้ย เอ้ยลองดูซิว่าทำได้ไหมเฮ้ยทำได้ว่ะ ก็เริ่ม develop warehouse management system แล้วก็ logistics management system ขึ้นมาเพื่อ plug in กับตลาด เออพอทำไปทำมาเฮ้ย work คืออันเนี้ยแหละก็คือแบบ retention rate กลับมาดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นแบบ long term เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็น product market fit ละ แต่ว่าถ้าเล่าถัดไปเนี่ยคือโหไม่น่าเจอเลย งานใหญ่จริง ๆ <laughs> DC กับ logistics อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันคืออีก business หนึ่งจริง ๆ ตอนนั้นเราเล่นบ้านเล็กๆไงเราก็รู้สึกเอ้ยสนุกจังเลยอะไรเงี้ยพอแบบโหพอมันเริ่มโตขึ้นน่ะมันเริ่มแบบอ้าว complicate ระดับหนึ่งนี่คือ supply chain นะเบลอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแต่ก็รู้สึกว่าเป็นเพราะเราไม่รู้แล้วกันเราถึงทำแต่ว่าคนอื่นที่อยู่ใน supply chain เขาก็บอกว่าทำมาได้ยังไงเนาะของสดเขาไม่มีใครทำกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็ต้องขอบคุณความไม่รู้แล้วกัน มันก็เลยทำให้เราแบบเออ develop มาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์อะของ Freshket เป็น B2B เราเสิร์ฟร้านอาหารใช่ปะออเดอร์หายไปเลย 80%ภายใน 1 วันอะไรเงี้ยเราก็เลย pivot จาก B2B อย่างเดียวเนี่ยเป็นเปิดให้กับ B2C เข้ามา แต่ว่า point ของมันคือมันต้องเร็ว มันต้องเร็วไม่ใช่เพราะว่าเราตื่นเต้นเลยต้องเร็ว แต่ว่ามันต้องเป็น the right time เพราะว่า consumer เองเนี่ยเขาก็อยากที่จะหา supply เหมือนกัน เพราะทุกคนตกใจไง ต้องหา supply ไปสต็อกอะถ้าเราเร็วได้มากกว่าที่อื่น แล้วเราสามารถที่จะ support ลูกค้าทั่วไปอะค่ะให้เขาเข้าถึง supply ได้มากขึ้นมันก็จะเป็น the right time ละกัน ตอนนั้นก็เลย pivot ภายใน 24 ชั่วโมงเลย ที่จะเปิดให้กับ consumer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยเราทำอยู่ 2 อย่าง 1 ก็คือหน้าบ้านสำหรับ consumer สินค้าที่จะขึ้น for consumer มันก็จะไม่เหมือนกับ restaurant ซะทีเดียวต้องขึ้นหน้าบ้านสำหรับเขานะคะ อันที่ 1 อันที่ 2 เรื่องของ payment สำคัญมาก เพราะปกติธุรกิจร้านอาหารนะเราให้เครดิตเนาะเป็น postpaid แต่ consumer เราให้เครดิตไม่ได้เนาะก็ต้อง develop ตัว payment system อะค่ะให้เป็น prepaid ให้ได้ ภายใน 24 ชั่วโมงนั้น ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของแบบ operation ก็จะมีตั้งแต่ทีม supply ที่ต้องดูแบบ assortment อะไรที่มันเหมาะ ซึ่งต้อง list กันมานั่นแหละภายใน 24 ชั่วโมงนั้นเหมือนกันเนาะเพื่อที่จะเอาขึ้นหน้าบ้านให้ได้อะไรเงี้ยเรื่องของ process ของบัญชีว่าเราถ้ารับเข้ามาแล้ว แล้วมันยังไงต่อ แล้วถ้าสมมติว่ามันมีการเคลมจะต้องยังไงต่อ แต่มี node หนึ่งที่พี่อย่าลืมคิดไปก็คือ customer service โอ้โห แบบสายไหมการตอบแชททุกอย่างคือแบบเยอะมากจนแบบ CS เราไม่ได้ prepare กำลังคนของ customer service มาเพื่อสิ่งนี้กับ volume ของลูกค้าที่มากขนาดนี้ละกัน tech ก็เข้ามาช่วยตอบโจทย์ในการทำ automation ในบางส่วน เพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้เร็วขึ้น มอง Freshket เป็น 3 เฟสละกันนะคะ เฟสแรกอะค่ะของ Freshket พี่ว่ามันเป็นช่วงแบบ test and learn เนอะหาแบบ problem solution product market fit อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหาท่าที่ใช่ละกัน เฟสเนี้ยมันเป็นเฟสที่เราเริ่ม amplify หรือขยายในมุมของ growth แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พอมันขยายแล้วอะมันก็ต้องลงมาดู fundamental ด้วยเหมือนกัน ขยายถึงระดับหนึ่งเนี่ย พอมันมี volume อะค่ะ มันเริ่มที่จะ optimize ในเรื่องของตัว cost ต่างๆอะค่ะ ให้มัน on track เนอะเพื่อดีไซน์เส้นทางสำหรับ sustainability ในเชิงของ business อันนี้คือเฟสที่ 2 คือเฟสที่เรากำลังทำอยู่อะค่ะ อนาคตเนอะเฟสที่ 3 พี่เรียกว่ามันเป็นเฟสของ impact ละกัน พอมันขยายโตขึ้นในระดับหนึ่งอะค่ะ ทีนี้มันก็ต้องไปโฟกัสเรื่องของการสร้าง impact ตาม goal ที่เรามองไว้ละกันว่า Freshket Platform เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับ stakeholder ใน food supply chain เนี่ยได้อย่าง significant เนาะโดย identify ออกมาเป็นตัวเลขในเชิงของ impact ยังไงได้บ้าง โอ้ลองผิดลองถูกมาเยอะมาก แล้วสิ่งที่เสียอย่างเดียวคือเวลา กว่าจะเรียนรู้ได้หลายปีนะประมาณ 3 ปีอะถึงจะเรียนรู้ได้ อันแรกก็คือเรื่องของคำว่า MVP แหละ พี่คิดว่าพี่เข้าใจแล้วอะแต่มาเข้าใจจริงๆอะต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันเนาะ การ test product อะมันไม่จำเป็นที่จะต้อง develop แบบเป็นฟีเจอร์ขนาดนั้นเนาะ สิ่งที่เรารู้คือการตั้ง assumption ให้ชัด ให้เคลียร์ที่สุดอะค่ะ พอ assumption มันชัดใช่ป่ะ มันแคบ มันเคลียร์ แล้วการ test out อะมันจะตรงไปตรงมา เราก็ตรงประเด็น อันนี้พี่ว่าสำคัญมากสำหรับการเริ่มต้นนะคะ พออีก step หนึ่งที่พี่เรียนรู้เนี่ย ก็คือว่าการ sync กันระหว่างทีม อย่างเช่นเรามีทีม tech เนาะ เรามี PO เรามี business team อะสามคนเนี้ย Tech Lead PO Business เนี่ยต้องกลมกลมมาก ๆ เลยอะว่า Objective อะคือจะทำอะไร แล้ว goal มันต้อง goal เดียวกัน เราค่อย cascade ออกมาว่าฟีเจอร์อะอะไรที่มันจะตอบโจทย์ goal บ้าง แล้วที่สำคัญต้อง prioritize ด้วย เพราะว่า prioritization ก็สำคัญ ถ้าทำได้แบบนี้พี่ว่ามันจะเร็วขึ้นเยอะมาก เมื่อก่อนพี่อาจจะแบบปล่อยให้แต่ละทีม business team คุยกันไปอะไรเงี้ย แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยพอ develop ออกมาแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ goal หรือเปล่านะ หรือมันแค่ตอบโจทย์ว่า business อยากทำอะไร แต่ว่า goal ที่มัน ladder ไปเป็นภาพใหญ่อะมันยังไม่sync รวมเป็นภาพเดียวกัน ซึ่งพี่คิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เรียนรู้แล้วกันเนาะสองอย่างคือ how to test MVP อะ assumption ต้องเคลียร์มากๆ 2 คือการทำงานร่วมกัน synergy ระหว่างทีมอะเอา goal เป็น base แล้วก็ต้องเป็น business goal แล้วก็ค่อย ladder ออกมาเป็น action item หรือ features นะคะ แล้วก็ prioritize มันให้ดี เพราะว่า resource เรามีจำกัด ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจที่จะเริ่มต้น เพราะว่าต่อให้มันเหนื่อยหรือยากลำบากแค่ไหน พี่ว่า journey เนี้ยสวยงาม แล้วก็พี่ไม่รู้ว่าพี่จะ learn skill mentality กรอบความคิดทุกอย่างอะได้จากไหนแล้วกันถ้าไม่ใช่ที่เป็นแบบ journey ของ Freshket อะไรเงี้ย